งานแฮนด์เมดนะครับ เขาเรียกเขาเรียกอะไรนั่นนี่
กระถางปลูกผัก
กระถางปลูกผักเอาใส่น้ำให้วัวควายก็ได้ใช่ไหม
ของ
ทำทำจากยางทำจากยางล้อรถเนาะ
ใช่
อ่า
เอ่อมันนั่น กระถางใส่น้ำนู้น
อันไหน เอออันนั้นใส่น้ำใช่ไหม
ใส่น้ำอันนี้ปลูกผัก
อันนี้ปลูกผักที่ทำเป็นอย่างนี้
ปลูกผักหอมเสระแหน่
อืม
ไปนู่นนู่นอีก
อันนี้อันนี้คืออะไร
กระถางปลูกผักเหมือนกัน
โอ้อันใหญ่เนี่ยอันใหญ่เนาะ
ใหญ่ใหญ่
สามารถปลูกในพื้นที่แคบ
เออได้
ใช่ไหม
ใช่
สำหรับบางคนบ้านพื้นที่ไม่เยอะอะไรเงี้ยอยากจะปลูกผักไว้กินในครัวเรือนเนาะ
ลูกใหญ่อันนี้ลูกใหญ่นะ
อ๋อ สวยงาม ถ้าเกิดมีคนสนใจนี่โทรโทรโทรสอบถามได้เบอร์ไหนเนี่ย
ก็ศูนย์เก้าหนึ่ง สามห้าเจ็ด สามเจ็ดเก้าเจ็ด
ใครวันนี้
ฮะ
ติดต่อได้กับใคร
ติดต่อกับกระถางยางรถ
เวลาเขาจะสอบถามพ่อใหญ่อะไรอะไรอย่างนี้
โอ้ สิทธิพงศ์
อ่าชื่อเล่น
สิทธิพงศ์ชื่อไม้
อ่า
ไอ้ไม้
อ่า
ไม่
อยู่บ้านอะไร
บ้าน อ่า มุมมนบ้านมุมมนมันติดต่อกับบ้านไผ่
อ๋อ
เออมันติดต่อกับบ้านไผ่นี่บ้านมุมมน
เอาเบอร์เบอร์โทรอีกทีที่เบอร์โทรอีกทีที่
ศูนย์เก้าหนึ่งสามห้าเจ็ดสามเจ็ดเก้าเจ็ด
อ่าครับครับ
ชื่อเล่นไม่
อ่าครับครับแล้วทีนี้ก็ เขาเรียกว่า เป็น
กระมังยาง
กะละมังยางแฮนด์เมดเนาะทำจากทำจากยางที่
กระมังยาง ใช่ปลูกผักหอมสะระแหน่
อ่าเขาเขาเขา ยางที่เขาถ่ายออกมาแล้ว
เออ ยางเสียมาทำ
อ่าเอามาทำเป็นงานแฮนด์เมดเนาะ